อานาปานสติสามารถปฏิบัติได้เฉพาะผู้ที่มีลมหายใจใช่หรือไม่ ดังนั้นผู้ที่อยู่ในฌานสี่ เทวดาผู้มีสมาธิเป็นอาหาร จะทำอานาปานสติได้หรือไม่อย่างไร และผู้ป่วยที่ใส่เครื่องช่วยหายใจอยู่จะเจริญอานาปานสติได้หรือไม่อย่างไรครับ
ก็ป่วยใส่เครื่องช่วยหายใจอ่ะรับรู้ลมได้ไหมล่ะถ้ารับรู้ลมได้ก็ได้ ส่วน ผู้ที่อยู่ในฌานสี่จะเข้าฌานสี่ได้ก็ต้องผ่านอานาปาอยู่อย่างดีแหละ พุทธเจ้าบอกว่าอานาปานสติอานิสงส์ จะเป็นเหตุให้ได้สมาธิทั้งเก้าระดับ นะสี่ขึ้นไปนะก็ได้หมดเพราะพื้นฐานจากอานาปา เพราะฉะนั้นอานาปาเป็นพื้นฐานที่จะให้ได้สมาธิทั้งเก้าระดับจนถึงสัญญาเวทิตนิโรธ เมื่อเขาเข้าใจแล้วว่า ลมคือรูปนี้เป็นอย่างไรและไม่มีลมเป็นอย่างไรคือไม่มีรูปเป็นอย่างไรเขาก็จะเริ่มเข้าใจ ในระดับของการ ไม่มีรูปที่เป็นอากาสานะขึ้นไปวิญญาอากินไล่ไปตามลำดับ โดยอาศัยพื้นฐานจากลมได้ทั้งนั้นนะ ปฏิบัติได้ไหมได้หมด นะ พอขึ้นไป ในสมาธิแต่ละขั้น นะลมไม่มีแล้วก็จะมีชื่อสมาธิในแต่ละขั้นนั้นและผู้เจ้าก็จะบอกวิธีในการหลุดพ้นของสมาธิขั้นนั้นๆต่อไป นะ และเวลาที่ผู้เจ้าอธิบายเรื่อง เอ่อ สติปัฏฐานสี่ ด้วยอานาปานสติ พระองค์ไม่ได้อธิบายไปจนลมหมด พระศาสดาอธิบายภายใต้ลมหายใจที่ยัง ไหลเข้าไหลออกอยู่ จนกระทั่งถึงวิชาวิมุตติหลุดพ้น นะ เพราะนั้นขั้นตอนตั้งแต่ลมอานาปาบริบูรณ์สติปัฏฐานบริบูรณ์ โพชฌงค์เจ็ดบริบูรณ์วิชาวิมุตติบริบูรณ์ทุกขั้นตอนถึงโพชฌงค์เจ็ดบริบูรณ์จนถึงอุเบกขาสัมโพชฌงค์ยังมีลมไหลเข้าไหลออกหายใจเข้าหายใจออกอยู่ตลอดเลย จิตปกตินี่แหละ สามารถเข้าวิมุตติได้ โยมจะไม่รู้สึกว่าฉันจะต้องทำจิตให้มันแปลกพิสดารลึกซึ้งปราณีตอะไรไปมากมายก็คือ มีลมไหลเข้าไหลออกเนี่ย ธรรมดาธรรมดาอย่างนี้ หลุดพ้นได้แล้วนะ นี่ไม่ใช่เป็นการยากแต่เป็นการง่ายซะอีก เพราะคนจะเข้าฌานสี่ได้ไม่ไม่ใช่หมูนะ พระยังนั่งทำกันแทบเป็นแทบตาย พระอีกองค์หนึ่งที่อยู่กับอาตมา บวชมา สิบหกปีก็ยังเข้าฌานสี่ไม่ได้ ปีนั้นก็เกิดฟิตก็บอกเฮ้ยคึกฤทธิ์เดี๋ยว ผมจะต้องทำฌานสี่ให้ได้ นะ เดือนนี้ของงดอาหารเดือนหนึ่งนะเดินนั่งอย่างเดียว ท่านอยู่กับอาตมาเนี่ยสององค์นะ ท่านไม่ฉันอาหารเลยเดือนหนึ่ง นะ ฉันน้ำผลไม้สองกล่องกล่องละสองร้อยห้าสิบซีซี แล้วก็ฉันไอ้เนยแผ่นนะอาลาวลี่สองแผ่นนะต่อวัน หนึ่งเดือนอยู่ได้ไม่ไม่ตายนะ ดูแลคนนี้ก็ทนเหมือนกันนะ <laughs> ทนดีเหมือนกันแต่น้ำหนักลดไปยี่สิบกว่ากิโลนะ ก็ผ่านเดือนหนึ่งแล้วบอกอาจารย์โสต่อไหมครับ <laughs> ไม่ไหวแล้วว่ะจะแย่แล้ว <laughs> ก็ เลิกนั่งแล้วบอกได้ไหมครับฌานสี่ไม่ได้ว่ะ <laughs> ก็ขนาดตั้งใจขนาดนั้นก็ยังไม่ได้นะเพราะนั้นก็ไม่ใช่เป็นการง่ายเลยที่จะ ได้จตุตฌาน จริงๆถ้าท่านรู้คำพระศาสดาว่า วิมุตติเนี่ยเข้าได้ตั้งแต่ปฐมฌานหรือฌานหนึ่งสองสามแล้วเนี่ย ก็ไม่จำเป็นที่จะต้องขวนขวายทรมานกายถึงขนาดนั้นอยู่ในฌานหนึ่งสองสามแล้วก็ตามเห็นการเกิดดับไปเรื่อยๆ ก็ได้แล้วนะ นั้นจริงๆพระเจ้าบอกเนี่ยทำให้เรารู้สึกว่าง่ายขึ้นในการเข้าวิมุตติ นะอืม
ทำไมดูลมหายใจเข้าสั้นออกสั้นหรือเข้ายาวออกยาว แล้วจิตไม่ตั้งมั่นกลับไปคิดเรื่องโน้นเรื่องนี้สลับกับดูลมหายใจ แต่พอภาวนาพุทโธแล้วช่วยให้อยู่กับลมหายใจได้นานขึ้น
อืม
พระอาจารย์คิดว่าบางทีเราต้องเอาบัญญัติเข้าช่วยในตอนแรกเพื่อเข้าถึงปรมัตถภาวนาไหม อีกข้อถามว่าทำไมพระอาจารย์ถึงไม่นำปฏิบัติบ้างลูกศิษย์จะได้มีกำลังใจ พระอาจารย์ตอบคำถามเท่านั้นทำให้ลูกศิษย์รู้สึกว่าไม่ค่อยได้เวลาจากท่าน
อืม
หรือว่าลูกศิษย์มีความคาดหวังจากคอร์สนี้ไม่ถูกต้องครับ
นะฮะ อ๋อ มันหลายเหตุผลนะเนาะอืม <coughs> ทำไมดูลมหายใจเข้าสั้นออกสั้นยาวยาวแล้วจิตไม่ตั้งมั่นก็โยมเพิ่งมาเคยทำนะ มันก็เอาสัญญาเก่าๆมามันเป็นกังวลนะ พอมีกังวลมันก็ไม่เอาละ มันจะหวนไปเรื่องเก่าๆนะอืม กลับไปคิดเรื่องโน้นเรื่องนี้ ก็ ดูสิว่าคิดเรื่องโน้นเรื่องนี้เนี่ยคิดเรื่องอกุศลไหม โยมไม่ยอมกลับมาหาคำพุทธเจ้าเห็นไหม พุทธเจ้าให้สังเกตว่า เวลาหลุดไปคิดคิดอกุศลหรือเปล่า โยมไม่ยอมสังเกตเลยไม่เห็นมีคำพุทธเจ้าอยู่ในหัวของโยมเลยเนี่ยกลับไปวิ่งหาพุทโธพุทโธอย่างเดียวมีแต่คำอรรถกถาอยู่ในหัวโยม เพราะโยมไปศรัทธาเขาไง ใช่ไหม อาตมาก็เคยนั่งท่อง พุทโธมาเป็นสิบปีเหมือนกันกว่าจะเลิกได้ก็เป็นปี หายใจเข้าก็จะพุทหายใจออกก็จะโธมันติดจังเลยนะอ่ากว่าจะเลิกได้แต่พอเลิกได้สบายละหมูละ หายใจเข้าออกเราไม่เคยมีคำพูดในใจเลย ใช่ไหม <coughs> และดูแล้วไม่มีความจำเป็น ถ้าดีนะโยมถ้ามันดีเนี่ยพุทธเจ้าสอนคนแรกแล้วแหละพุทธเจ้าไม่ลืมหรอก นะสัพพัญญูจะมาลืมมรรควิธี ชื่อตัวเองเนี่ยมันแหมไร้สาระสิ้นดี <laughs> ชื่อท่านเองทำไมท่านไม่บัญญัติก่อนเพื่อนเลยเป็นมรรควิธีแรกเอานั่งท่องไปนะชื่อตถาคตเองเนี่ยสุดยอดแล้วนะ ไม่ได้บัญญัติเลยจนปรินิพพานใช่ไหม อ่า เพราะนั้นโยมต้องมั่นใจกับพระพุทธเจ้า นะและโยมต้องแยกชั้นคำสาวกอะไรให้ชัดเจน อาตมาอยากสืบต่อไหมอืมนั่งคิดไปคิดมาแต่ก่อนก็เกรงใจครูอาจารย์เราเราก็ศึกษาอยู่กับท่านมาเกือบยี่สิบปี แต่เราก็ไม่เอาดีกว่า แต่ก่อนอาตมาก็เคยแจกหนังสือสาวก <coughs> อัดเทปนั่งอัดเทปวันๆเป็นร้อยๆม้วนกับเทปคำสอนสาวกแจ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 กโยมนี่อาจารย์คนนี้ดีหลวงพ่อองค์นี้ดีนะอาจารย์ฉันดีนะวัดเอ้ยไม่ดีไม่ดีนี่เอาหลวงพ่อนี้ไปนะอาจารย์ฉันหมดเลยอ่ะใช่ไหมเราก็ทำอย่างนั้นมาก่อน หนังสือก็แจกหนังสืออาจารย์ฉันหนังสืออาจารย์ฉัน ไม่เคยนึกถึงพระพุทธเจ้าเหมือนกัน นะ ก็ ทำอย่างนั้นมาสี่ปีตอนเป็นพระ พอเจอพุทธวจนะก็เลยวางอาจารย์ฉันนะนะเชียร์อาจารย์ อาจารย์ของอาจารย์ฉันอีกองหนึ่งคือพระพุทธเจ้านะ ก็เลยมาเชียร์พระเจ้าอย่างเดียวนะ แล้ว ทำความกระจ่างในคำพุทธเจ้าให้ได้มากที่สุดเรื่อยๆนะ แล้วก็หนังสือในวัดอาตมาปัจจุบันก็แจกแต่คำศาสดาไม่มีคำสาวกแจกเลยเลิกแจก อาตมาจะไปหยิบยื่นข้อมูลที่มีความคลาดเคลื่อนอยู่ในนั้นทำไม ยังมีคณิกะอุปจารปนาอยู่เลยทั้งที่เราก็รู้ว่ามันไม่ใช่ที่พระศาสดาพูดไม่เคยพูดเลยทั้งชีวิตอาตมาจะไปหยิบยื่นข้อมูลผิดให้คนอื่นอีกหรือ นะเอ๊ะเราจะ ไปทำอย่างนั้นทำไม คนที่มาศึกษาในวัดอาตมาแล้วเนี่ยจะเริ่ม <coughs> เกิดอาการอย่างนี้หมดเลยว่า เอ๊ะหนังสือธรรมะเก่าๆเอายังไงดีจะแจกให้คนอื่นก็ไม่กล้าละเพราะไม่อยากเอาข้อมูลผิดให้เขา ก็ นะ เก็บไว้ก่อน <laughs> บางคนก็ชั่งกิโลขายบางคนก็มัดเก็บไว้บ้างไม่รู้จะทำยังไง จะเอาไปแจกให้คนอื่นก็ให้ข้อมูลผิดเขานะในเมื่อเรารู้ถูกแล้วเราเราไม่กล้าเลยที่จะแจกมันมันเกิดความไม่กล้าเองที่จะแจกโยม ไม่ใช่จะไปเกลียดกันไปอะไรมันไม่กล้าให้ข้อมูลผิดกับคนอื่นนะอ่า <coughs> เออ นั้นอาตมาก็พยายามเลิกตรงนี้มาเรื่อยๆนะแล้วก็ ล้างสมองตัวเองก่อนเพราะอาตมาเนี่ยก็คล่องไม่ธรรมดาในคำสาวกนะนะ วินงวินัยเนี่ยบุพสิกขาเนี่ยโอ้โห คล่องปลือจนพระเพื่อนกันเนี่ยขอให้ไปทำหนังสือวินัยเนี่ยนะเพราะเขาเห็นเราคล่องในวินัยพระพุทธ ของบุพสิกขาซึ่งก็เป็นคำสาวกนะเต็มไปหมดเลย แต่เดี๋ยวนี้อาตมาก็ต้องล้างสมองตัวเองใหม่ จริงๆเราคล่องคำสาวกเนี่ยมันดีอย่างนะโยม พอมาอ่านคำพุทธเจ้าเราจะเห็นแง่มุมเยอะนะแล้วอุ๊ยอันนี้เจออีกแล้วไม่ใช่นะโอ้โหนี่มันสาวกชัดๆเลย เจอนี่โอ้โหอีกแล้วใช่ไหมอ่า มันจะเจอเต็มไปหมดเลยอาตมาเลยมีแง่มุมเยอะไงเพราะอาตมาคล่องคำสาวกมาก่อน ร้อยเปอร์เซ็นต์ กับสาวกบอกโอ้โหอาจารย์ฉันเนี่ย สายหลวงปู่มั่นนี่แน่นอนเลยเราก็ศรัทธาท่านเรามาบวชก็เพราะของท่านน่ะนะ อ่านเนี่ยโอ้โหสุดยอดนะ แต่ตอนนี้ก็วางละ นะอ่าเราก็ต้องค่อยๆวางไปเป็นลำดับลำดับลำดับไปเรื่อยๆก็เหมือนกับพระสารีบุตรนะ เจอพระสัชชีก็โอ้โหสุดยอดละ นะ แต่พอมาเจอพระเจ้า กลับไปหาพระอัสสชิอีกไหมไม่ละ ศึกษากับพระเจ้าอย่างเดียวเลย แต่ ตั้งพระอัสสชิไว้ตรงไหนอ่ะ ก็คือรู้ว่าพระอัสสชิอยู่ทางทิศใดก็กราบไปทางทิศนั้น นะ จนพระสารีบุตรถูกโจทย์ว่าเคารพทิศ พระเจ้าเรียกมาสอบ เห็นนะพระหลงพระหลานทำผิดโดนหมดนะสารีบุตร เห็น เขาโจทย์ว่าเธอกราบไปทางทิศนั้นทิศนี้จริงทำจริงหรือเปล่า จริงพระเจ้าค่ะ อ้าวทำทำไมมีเหตุผลอะไร เมื่อข้าพระองค์รู้ว่าพระอัสสชิซึ่งเป็นอาจารย์ที่ให้ธรรมะ ของพระศาสดาองค์แรกแก่ข้าพระองค์ อยู่ทางทิศใดข้าพระองค์ก็กราบไปทางทิศนั้นด้วยความเคารพ ว่าเป็นเหตุให้ข้าพระองค์เนี่ยได้รู้ธรรมะของพระศาสดาและได้เข้ามาบวชเนี่ย พระเจ้าก็สรรเสริญนี่เคารพทำอย่างนี้เห็นนะ <coughs> วางลายไว้อย่างนี้วางแนวทางไว้อย่างนี้ นะนั้นครูอาจารย์เราก็ตั้งอยู่ในฐานะแห่งความเคารพก็กราบไหว้ท่าน แต่เวลาศึกษาศึกษาคำพระศาสดานะ ร้อยเปอร์เซ็นต์ ไม่มีข้อผิดอย่างนี้ มีข้อผิดก็ตรวจสอบได้ แต่เวลาคำอาจารย์มีข้อผิดตรวจสอบไม่ได้เพราะคำอาจารย์ไม่ใช่สมบูรณ์บริบูรณ์และอาจารย์ไม่ได้บัญญัติทุกเรื่อง เวลา มีข้อสงสัยปุ๊บเราไม่สามารถค้นคว้า วิจัยเทียบเคียงเข้าไปต่อในคำอาจารย์ของเรามันจะตัน พระเจ้าจึงบอกเมื่อเธอศึกษาคำสาวกเธอจะไม่สามารถเปิดธรรมที่ถูกปิดไปได้ นี่คำศาสดาล้วนๆนะเพราะนั้นศาสดาไม่ได้ด่าว่าสาวกตัวเองนะ แต่พูดความจริงว่าสาวกคุณทำได้แค่นี้ มัคคานุคาผู้เดินตาม และสาวกทุกคนในครั้งนั้นเนี่ย เขาร้อยเปอร์เซ็นต์กับผู้เจ้าไหมเขาร้อยเปอร์เซ็นต์กับผู้เจ้า นะ ถึงแม้เขาจะไปมีลูกศิษย์ตนเองเขาก็จะไม่ไม่ล้ำเส้นผู้เจ้า นะก็เหมือนกับเราที่ไม่กล้าล้ำเส้นครูอาจารย์ของเรานะวันนี้เพราะเราร้อยเปอร์เซ็นต์กับอาจารย์เราโยมลองเปลี่ยนโลโก้ใหม่หยิบอาจารย์เราออกเอาผู้เจ้ามาตั้ง เราร้อยเปอร์เซ็นต์กับผู้เจ้าพวกเนี่ยเราจะไม่กล้าล้ำเส้นผู้เจ้านะเหมือนกันหลักการเดียวกันนะ นั้นโยมลองลองไข้ควรดีๆทำในใจให้แยบคายโยมก็จะเริ่มวางของเก่าไปได้เรื่อยๆเรื่อยๆแล้วก็จะมาเริ่มบรรจุของใหม่ นะ <coughs> วิธีการทำสมาธิเนี่ย มันมีมาตั้งแต่ก่อนใน ในครั้งพุทธกาลก่อนที่พระเจ้าเกิดแล้วนะเพราะนั้นฤาษีโยคีก็ทำสมาธิกันได้เพราะนั้นโยมท่องคำบริกรรมมันไม่แปลกหรอกที่โยมจะทำสมาธิได้ นั้นวิธีที่จะทำให้จิตเกิดสมาธิมันมีหลากหลายรูปแบบแต่มันหลุดพ้นได้ไหมมันหลุดพ้นไม่ได้ และถ้าโยม ท่องชื่อพระพุทธเจ้าโดยไม่รู้ความหมายว่ามันเป็นอะไร นะ มันก็จะไม่สอดรับกับที่พระเจ้าบอกนะ ว่าถ้า เธอตรีตรึกในเรื่องใดเนี่ยเธอต้องรู้ความหมายแห่ง ความคิดนั้นด้วยนะ โยมท่องปาณาติปาตาเวรมณีแล้วโยมก็ยังฆ่าสัตว์อยู่เพราะโยมไม่รู้ว่ามันแปลว่าอะไรสรุปแล้วการท่องของโยมมีประโยชน์ไหม ไม่มี ศูนย์อีกเหมือนกัน ท่องอทินนาทานาเวรมณีแต่ก็ยังขโมยอยู่ก็ไม่เกิดประโยชน์เพราะแปลไม่เป็นการท่องคำพระพุทธเจ้า พุทธานุสติศาสดาก็บัญญัติไว้แล้วว่าพุทธานุสติเป็นอย่างไรใช่ไหมต้องน้อมนึกถึงพุทธเจ้าแบบไหนนะอ่าถ้า ถ้าโยมทำตามที่พุทธเจ้าบอกเนี่ยน้อมนึกอย่างนี้นะอันนั้นนะตรงตามที่พุทธเจ้าบอกนะปิติจะเกิดสุขจะเกิดจิตจะตั้งมั่น นะ อืม เอ่อ ถามว่าพระอาจารย์คิดว่าบางทีเราจะต้องเอาบัญญัติเข้าช่วยในตอนแรก เพื่อ เข้าถึงบัญญัติการภาวนาไหมนะปรมัตถ์อ๋อปรมัตถ์ภาวนาไหม ก็นี่เป็นความเห็นเราไม่ใช่ความเห็นพระศาสดา เห็นว่าเวลาเรามีเรามีความเห็นนิดนึงเข้าไปเนี่ยเราก็แยกไม่ออกแล้วว่านี่ความเห็นเราหรือความเห็นพระพุทธเจ้า อาตมาถึงบอกว่าถ้ามันดีเนี่ยพระเจ้าสอนไว้แล้วและพระเจ้าก็บอกก่อนปรินิพพานความรู้ทั้งหมดของตถาคตซึ่งมีเยอะมาก แต่มันไม่เป็นไปพร้อมเพื่อความเบื่อหน่ายคลายกำหนัดดับไม่เหลือเพื่อนิพพานตถาคตจึงไม่นำมาสอน นะ สอนเฉพาะที่เป็นไปพร้อมเพื่อความเบื่อหน่ายคลายกำหนัดดับไม่เหลือเพื่อนิพพานเท่านั้นเพราะนั้น ที่เป็นประโยชน์ต่อการเข้ามรรคผลนิพพานตถาคตบอกเกลี้ยงแล้วไม่มีอะไรในกำมือที่ตถาคตไม่ได้เปิดเผยให้เธอ เพราะนั้นสมบูรณ์แล้วโยมต้องเชื่อมั่นว่าคำพุทธเจ้าหลังปรินิพพานแล้วสมบูรณ์จริงๆนะไม่มีอะไรที่พุทธเจ้าลืมไว้เลย เพราะนั้นเราก็จะไม่เติมความเห็นอะไรเข้าไป นะอืม ทำไมพระอาจารย์ถึงไม่นำปฏิบัติบ้างลูกศิษย์จะได้มีกำลังใจนะก็ อยากนำปฏิบัตินะมีเวลาก็ทำนะแต่พอดีเวลามันไม่ ไม่ลงล็อกกันนะ อาตมาก็อยากจะมีเวลาอาตมาคิดว่า <coughs> ในหลักการพระพุทธเจ้าเนี่ย นะ ก็ไม่มีใครมาขอร้องว่าผู้เจ้านั่งนั่งสมาธิกับผมหน่อยสิครับอะไรอย่างนี้นะ มีแต่ว่า พอเข้าไปฟังธรรมพระศาสดาแล้วผู้เจ้าก็จะ ไล่ให้ไปอยู่ผู้เดียว โยมจะต้องมีความมั่นคงในการปฏิบัติเองนะ โดยที่ไม่ต้องมีใครนำ และจริงๆแล้วก็ไม่อยากให้มาปฏิบัติเป็นหมู่ๆด้วยซ้ำนะจริงๆแล้วถ้าจะได้ผลเนี่ยต้องปฏิบัติแยก ไม่ต้องมานั่งคอยเคาะระฆังหรือว่าอาภรณ์นะอะไรนะมันกำลังนั่งดีๆเฮ้ยออกอีกแล้ว เซ็งเลยใช่ไหมไอ้คนปฏิบัติดีๆเนี่ยมันก็สะดุดนะใช่ไหม ไม่เหมือนอาตมาอาตมาคิดคนละอย่างกับโยมอาตมาไม่อยากเลยไม่เกลียดข้อวัดนี่ไม่ชอบข้อวัด ชอบวัดที่ไม่มีข้อวัดปฏิบัติอยู่อิสระ นั้นพระที่รักการภาวนาท่านถึงอยากมีเวลามากๆท่านเลยก็เลยออกวิเวกไปตามป่าตามเขาท่านไม่ต้องทำอะไรว่างทั้งวัน บิณฑบาตหาเลี้ยงชีพเสร็จฉันเสร็จว่างมันทั้งวันเลยไม่ต้องทำอะไรก็คือเดินสลับนั่งไปเรื่อยๆ นะ เราอยากจะเดินกี่ชั่วโมงจะนั่งกี่ชั่วโมงนะ อยากจะเป็นอะไรก็มันก็เรื่องของเราใช่ไหม อาตมาทำมาสิบกว่าปีนี่ อาตมา รู้สึกว่า คือ ในในภาคปฏิบัติของเราที่ทำมาเนี่ย ถ้า ถ้าไม่ใช่พวกครูอาจารย์ทั้งหลายเนี่ยก็จะไม่เคยที่ว่าจะมานั่งสมาธิโชว์ให้ใครดูอย่างนี้ นั้นในในปีแรกๆที่ต้องมามาฝึกให้พวกโยมเนี่ยมันมันรู้สึกแปลกอะว่าเราต้องมานั่งสมาธิโชว์ใครนะเวลานั่งเราอยากจะนั่งเงียบๆของเราเองนะแอบๆของเราอยู่เงียบๆแล้วก็อยากจะนานจะช้าอะไรแค่ไหนก็ได้ที่ไม่ไม่ต้องมีการจำกัดเวลา ใช่ไหมอ่าเพราะบางทีจังหวะช่วงมันจะเข้าใจธรรมะหรือว่า แหมกำลังเข้าที่เข้าทางอะไรอย่างเงี้ยนะเราอยากจะต่อหรืออะไรเราได้ต่อสู้กับตัวเองได้สู้กิเลสตัวเองไง อย่างเนี้ยอ่า อย่างหนึ่งก็คือบางทีคนทำใหม่ก็ เดี๋ยวซ้ายแลขวาให้หมู่ยังนั่งแหมอยากจะลุกหมู่นั่งก็นั่งต่อ นั่งทนไปก่อนอย่างเงี้ยใช่ไหมมันนั่งเพราะว่าโดนหมู่บีบอะโยมเอ้หมู่มันบังคับมันก็ดีสำหรับผู้ใหม่ที่กระง่องกระแง่งเมื่อยนิดเมื่อยหน่อยก็ต้องนั่นละเอ้ยแหมไม่มีใครกระดิกแล้วทน อย่างเงี้ย มันก็ได้ดีแบบนึงอ่ะแต่พอโยมเริ่มชินชำนาญแล้วนะโยมอยากอิสระ นะ ผู้เจ้าจึงบอกว่าเนี่ยหลายคนเลยที่มาบอกผู้เจ้าว่านะ เอ่อพอฟังธรรมแล้วก็จะหลีกไปอยู่ผู้เดียวแท้จริงแล้วก็ไม่ได้หลีกหรอกไปคลุกคลีกันไปอะไรต่ออะไรกันเนี่ยนี่ผู้เจ้าก็เคยว่าเอาไว้ เพราะฉะนั้นจริงๆแล้วโดยหลักผู้เจ้าเพื่อจะให้ได้ผลเนี่ย เมื่อฟังธรรมะพระศาสดาแล้วให้เธอหลีกไปอยู่ผู้เดียวโน่นโคนไม้นั่นเรือนว่าง เธอทั้งหลายจงทำความเพียรเผากิเลสนะอ่าอย่าได้เป็นผู้ประมาทอย่าให้เป็นผู้ที่ต้องร้อนใจในภายหลังเลยนะ อย่างนี้ นั้นพระเจ้าจะแนะนำอย่างนี้เป็นส่วนมาก <coughs> แล้วก็จะตรัสว่าผู้ใดมีการละคนด้วยหมู่เป็นที่มายินดี ยินดีในการละคนด้วยหมู่ มีคณะเป็นที่มายินดียินดีในคณะจักเป็นผู้ผู้เดียวยินดียิ่งในปวิเวกถึงที่สุดนั้นเป็นฐานะที่มีไม่ได้ถ้าโยมยังต้องการหมู่ต้องการเพื่อนต้องการฝูงคณะเนี่ย โยมจะยินดียิ่งในความวิเวกไม่ได้นะอยู่โดดเดี่ยวจะไม่เป็น กำลังไม่พอพออยู่เดี่ยวปุ๊บโอ้โหสบายเลยหลับหมอนแตกเลยทีนี้นะ อ่าโดนกิเลสลากไปเลยทีนี้นะตายอย่างเขียดนะไม่มีใครเห็นแล้วนอน เงียบเลยใช่ไหม ก็เหมือนกันพระเป็นเหมือนกัน อาตมาพรรษาแรกๆเนี่ยอยู่กับหมู่คณะเนี่ยฉันในบาตร เราก็เข่งขัดใส่รวมกันหมดเลยฉันในบาตรอย่างดีนะ พอหมู่คณะบอกเอ้ย ตั้งใจภาวนาแยกฉันตามกุฏิเราก็แยกตามกุฏิ นะ หนึ่งเดือนสองเดือนสามเดือนพอผ่านไปสองเดือนอาจารย์โสพลก็มาถามเอ้ยคึกฤทธิ์ ฉันในบาตรเนี่ยย่อนทีละถุงไหมอืมย่อนทีละถุงเหมือนกัน ไม่อยากผสมกิเลสมันเดินมาลอยเดียวกันเลยโยมเห็นนะ เออท่านก็เป็นแบบนั้นเราก็เป็นใช่ไหมเพราะเราก็ไม่อยากเปื้อนกันซ้ายขวาไม่มีใครมองเราก็หย่อนทีถุงกินให้มันหมดเป็นอันๆหมดแล้วเราก็ค่อยใส่ขนมใช่ไหมแล้วก็ทานขนมอืมมันเข้าท่าดี แหมกินผสมมาตั้งนานใช่ไหม เนี่ย หลักการเดียวกันโยมนะ นั้นถ้า โยมไปอยู่คนเดียวแล้วโยมมีกำลังทำได้เนี่ยโอ้โหสุดยอดสุดยอดนะ มันชวนให้โยมนอนโดยที่ไม่มีใครมองโยมแล้วโยมก็ฝืนตัวเองได้เนี่ยโอ้โหโยมได้คะแนนมากเลยนะอ่านี่แหละ ลองพยายามทำดู นะ ถ้ามีเวลาเนี่ยอาตมาก็ยินดีนั่งกับโยมนั่นแหละนะ พอดีก็ ทำหน้าที่ข้อที่สาม ขยันถ่ายทอดบอกสอนเนื้อความนั้นๆแก่ชนทั้งหลายเพื่อไม่ให้ขาดผู้เป็นมูลรากสืบทอดกันต่อๆไป โอ้โหมันก็ ทำมานานๆหลายปีมันก็ เมื่อยเหมือนกันเนาะ ไปอีกแล้วไปบอกเรื่องเก่าๆ ไปที่นี่อีกแล้วไปพูดเรื่องนี้ ไปที่นี่ไปพูดเรื่องนี้ เจอคำถามเนี่ยนะตอนนี้เนี่ยเริ่มเข้าใจผู้เจ้าแล้วว่าโอ้ผู้เจ้าเนี่ยรู้เลยคำถามนี้คำถามซ้ำคำถามเนี่ยทำไมผู้เจ้าถึง รู้ว่ามนุษย์ทั้งโลกคิดหกสิบสองแบบทิฏฐิหกสิบสอง อาตมาเริ่มเข้าใจแล้วนะตอบปัญหากับคนมากๆเป็นร้อยเป็นพันเป็นหมื่นเริ่มเข้าใจแล้วอ๋อคำถามมันวนอยู่แค่นี้มนุษย์เรา มันวนอยู่แค่นี้มันจะถามมุมนี้มุมนี้เรื่องนี้เรื่องนี้ โอ้ผู้เจ้ายิ่งเป็นสัพพัญญูยิ่งเข้าใจเลยถามอะไรมาปึ้ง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 ตอบตอบตอบปั๊บปั๊บปั๊บได้หมดเลยไงใช่ไหมขนาดเราขี้ไก่เนี่ยนิดเดียวเนี่ยนะเรายังพอประเมินได้อ๋อมันเป็นอย่างนี้นี่เอง นะเนี่ยเป็นอย่างนี้ <coughs> ก็ ไปตามเหตุตามปัจจัย อาตมาก็ไม่เคยคิดอยากจะมีวัดก็ดันต้องมามีวัดเอง ไม่เคยคิดว่าจะมาศึกษาพุทธวจนะเพื่อมาถ่ายทอดบอกสอนให้โยมไม่เคยคิดก็อยากจะรู้เองนะแล้วก็ปรับปรุงแค่ตัวเองเท่านั้นนะเพราะไม่เคยคิดว่าจะมา ต้องมาเป็น ครูบาอาจารย์ที่จะมานั่งสอนคนนั้นคนนี้ไม่เคยคิดมาในสมองนะวัดก็ไม่เคยคิดว่ามันจะตั้งได้เป็นได้มีได้คิดว่าจะต้องไปหาวัดที่อื่นอยู่แล้วก็คิดว่าจะอยู่วัดนั้นไปจนตลอดชีวิต เราคิดอะไรเนี่ยโยมมันเปลี่ยนหมดเลยชีวิตนะก็เลยไปจะไปคิดอะไรมันเลยเดี๋ยวมันก็คงเปลี่ยนไปอีกเรื่อยๆนะอะไรมันจะเกิดก็เกิดทำแค่เหตุปัจจัยตรงนี้ให้ดีที่สุดก็พอแล้วนะ